เรื่องเล่าผีจากต่างประเทศตอนที่3 วิญญาณของผู้มาเยือน ผมถือว่าจำเป็นที่จะต้องเกริ่นไว้ตั้งแต่เริ่มแรกว่าเรื่องประหลาดเหลือเชื่อที่ผมกำลังจะเล่าต่อไปนี้นั้นมิได้ปรุงแต่งขึ้นมาจากจินตนาการเลยแม้แต่น้อยแต่ได้เกิดขึ้นจริงๆทั้งสิ้น ผมไม่รู้และไม่อยากรู้ด้วยว่าผู้มาเยือนนั้นเป็นใครหรือประกอบกรรมทำเข็ญอันใดไว้ แต่ผมไม่ติดใจสงสัยเลยว่าเขาคือดวงวิญญาณที่ได้รับความทุกข์ทรมานและถูกโยงใยอยู่กับโลกด้วยเครื่องพันธนาการที่ดูเหมือนว่าจะไม่มีใครรู้ว่ามันคืออะไรผมเชื่อของผมว่าเป็นสภาวะการอย่างหนึ่งของมนุษย์ที่เมื่อออกจากร่างไปแล้วได้ถูกจองจำอยู่ในมิติกลางระหว่างโลกมนุษย์กับโลกของวิญญาณที่ผมใช้คำว่ามิติกลางก็เพราะว่าเขาผู้นี้ได้เสียชีวิตมาหลายปีแล้วแต่ก็ยังไม่ได้ไปไหนไม่ว่าจะเป็นโลกนี้หรือโลกหน้าเขาไม่สามารถเข้ากับพวกพ้องที่มีเนื้อหนังหรือพวกที่ออกจากร่างไปแล้ว เขาอาศัยอยู่ในกระท่อมเก่าแก่บนภูเขาพยายามอยู่หลายปีเพื่อจะติดต่อกับใครสักคนที่มีความเอื้ออารีและใจถึงพอจะรับฟังความทุกข์ร้อนของเขา และทำในสิ่งที่เขาขอร้องเพื่อปลดปล่อยเขาหลุดพ้นจากการถูกจองจำไปสู่วัฏจักรสงสาร แต่กลับกลายเป็นว่าการกระทำของเขาได้สร้างความหวาดกลัวแก่ชาวบ้านในละแวกนั้นจนไม่มีใครกล้าเข้าไปอาศัยอยู่ในกระท่อมหรือแม้แต่เฉียดเข้าไปใกล้ผมเคยตั้งคำถามอยู่ในใจบ่อยๆว่าอะไรจะเกิดขึ้นหากครอบครัวผมไม่ได้ย้ายเข้าไปอยู่ในกระท่อมหลังนั้นกาลเวลาผ่านมาถึง60ปีแล้วนับจากที่เกิดเหตุการณ์สำคัญคราวนั้น มันสำคัญทั้งสำหรับครอบครัวผมและดวงวิญญาณของเขา เขายังคงจะสิงอยู่ในกระท่อมอย่างโดดเดี่ยวอ้างว้างและสิ้นหวังหรือเปล่า ผมขอยกให้ท่านผู้ฟังตัดสินใจเอาเองเมื่อผมเล่าเรื่องนี้จบ โดยส่วนตัวของผมเองนั้นในฐานะที่เข้าไปอยู่ในเหตุการณ์ประหลาดเชื่อว่าคงไม่มีใครขันอาสาทำตามที่เขาขอร้องและเขาก็คงต้องสิงสู่อยู่ในกระท่อมหลังนั้นต่อไป เรื่องที่เกิดขึ้นนี้เป็นเครื่องยืนยันความเชื่อของแม่ผมที่ว่าวิญญาณของคนที่ตายไปแล้วสามารถติดต่อสื่อสารกับโลกเราได้ แต่มันไม่ใช่เป็นแค่สิ่งมหัศจรรย์ในสายตาของผม มันสอนคติธรรมที่ช่วยให้การดำเนินชีวิตก้าวไปในทางที่ถูกที่ควรทำให้ผมประจักษ์ความจริงว่าคนเรานั้นไม่ใช่จบสิ้นลงที่ความตาย มันเป็นเพียงแค่ละครชีวิตฉากหนึ่งที่ต่างคนต่างก็แล่นไปตามบทของตน บทบาทของความดีความชั่วที่ได้กระทำไว้เมื่อยังอยู่ในโลกนี้โดยกฎเกณฑ์ของธรรมชาติ ทุกคนจะต้องชดใช้กรรมต่อความผิดที่ได้กระทำไว้ แต่การชดใช้จะออกมาในรูปลักษณะใดและเมื่อไหร่ไม่มีใครสามารถรู้ได้ วิญญาณที่สิงสถิตอยู่ในกระท่อมคงเคยทำบาปอย่างมหันต์มาก่อน เขาอาจฆ่าใครสักคน แล้วเอาเครื่องมือประหัตประหารไปฝังไว้เพื่อปกปิดความชั่ว แต่เขาหนีตัวเองไปไม่พ้น กรรมที่ก่อไว้ได้ฝังลึกอยู่ในจิตใจของเขา ก่อกวนความสงบสุขตลอดเวลา แม้กระทั่งเมื่อวิญญาณออกจากร่าง ก็ยังถูกพลังลึกลับ ยึดเหนี่ยวไว้ให้วนเวียนอยู่แถวนั้น จนกระทั่งเราปลดปล่อยให้เขาเป็นอิสระ เอาล่ะ เข้าเรื่องของผมเสียที พ่อผมเป็นคนงานในไร่แห่งหนึ่ง ทางภาคเหนือของเวลส์ สมัยนั้น คนงานตกอยู่ในสภาพไม่ต่างไปจากทาส ถูกเจ้าของไร่กดขี่ข่มเหงต่างๆนานา พ่อผมเป็นพลเมืองดี เป็นสามีที่ดีของภรรยา และเป็นพ่อที่ดีของลูก มีข้อเสียอยู่อย่าง ถ้าจะถือว่าเป็นข้อเสีย นั่นก็คือ เป็นคนรักความยุติธรรม และจะแสดงปฏิกิริยาตอบโต้ความอยุติธรรมอย่างรุนแรงในทันทีทันใด เพราะนิสัยแบบนี้นี่เองที่ทำให้ท่านตกงาน ท่านขัดขวางความไม่เป็นธรรมของนายจ้าง จนถูกไล่ออก การถูกไล่ออกจากงานในภาคเหนือของเวลส์สมัยนู้นเป็นเรื่องใหญ่ เจ้าของไร่จะส่งข่าวถึงกันหมด ไม่มีใครในถิ่นนั้นยอมรับเข้าทำงาน สิ่งเดียวที่พ่อสามารถทำได้ คือการอพยพครอบครัวไปหางานทำที่อื่น ซึ่งในที่สุดก็หาได้ในไร่แห่งหนึ่งที่อยู่ห่างออกไปหลายไมล์ การหางานทำเป็นเพียงความยุ่งยากส่วนหนึ่ง อีกส่วนคือการหาที่พักสำหรับให้ครอบครัวอาศัยอยู่ เราขนเครื่องเรือน 2-3 ชิ้น บรรทุกใส่เกวียนที่แม่ผมไปหาเช่ามาด้วยความยากลำบาก พวกเด็กๆปีนขึ้นไปนั่งอยู่บนกองสัมภาระ แม่กับผมเดินย่ำเท้าตามหลังเกวียน ไม่แล้วไม่เล่า เราไม่รู้เรื่องอื้อฉาวของกระท่อมหลังนั้น หลังจากที่เราขนข้าวของเข้าไปข้างในเรียบร้อยหมดแล้ว เป็นความหวังดีของชาวบ้านคนหนึ่งที่มาบอกกล่าวให้รู้ และตำหนิเจ้าของที่ไม่ยอมเปิดเผยความจริง นั่นคือกระท่อมหลังนั้นผีดุ ไม่มีใครเข้าไปอยู่ได้ โดยไม่ถูกหลอกจนจับไข้หัวโกน แม่ผมได้รับคำแนะนำให้ย้ายออกไปอยู่ที่อื่นทันที โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อมีเด็กเล็กๆอยู่ด้วย ผมยังจำได้ติดตาที่แม่ยิ้มรับข่าวร้ายอย่างไม่สะทกสะท้าน แทนที่จะตกใจกลัว เพราะความเชื่อในเรื่องภูตผีปีศาจอันเป็นธรรมชาติของคนเชื้อสายอังกฤษดั้งเดิมอย่างท่าน แม่อิจหนาระอาใจเกินกว่าจะบรรยายกับการเดินทางที่ไกลแสนไกล เสียงร้องกระจองงอแงของพวกลูกๆ และบ้านใหม่ที่ไม่มีอะไรน่าโสภาเลย เอาละค่ะ แม่ขอบคุณผู้หวังดี ฉันไปไหนไม่รอดหรอก คงต้องอยู่ที่นี่แหละ และฉันก็ไม่กลัวผี ผมได้ประจักษ์ความจริงตามที่แม่พูดในเวลาต่อมา เพราะเมื่อมีผีมาจริงๆ แม่ไม่ได้แสดงความหวาดกลัวเลยแม้แต่น้อย ไม่ว่ามันจะปรากฏตัวออกมาในรูปแบบไหน ผมยังจำได้ว่าเราเข้านอนตั้งแต่หัวค่ำเพราะความเหนื่อยอ่อน พอไปทำงานกว่าจะเดินจากไร่กลับถึงบ้านก็ดึก เพราะไร่อยู่ไกลบ้านมาก แม่จึงเข้านอนก่อนโดยไม่รอพ่อ ยังไม่ทันหลับก็ปรากฏว่ามีหมาใหญ่ตัวหนึ่งเข้ามาในห้อง ขนของมันปุกปุยน่ารัก แต่ปนเศร้าอย่างน่าประหลาด มันปรากฏขึ้นมาในทันทีทันใด ราวกับผุดขึ้นมาจากดิน ยืนลังเลอยู่ประเดี๋ยวหนึ่ง ก็เดินไปที่เตียงนอนแม่ เอาคางเกยที่ผ้าห่ม แล้วมองดูท่านอย่างน่าสงสาร แม่มองตอบมันครู่หนึ่ง แล้วเอื้อมมือไปลูบหัว โดยไม่ได้กล่าวคำใดออกมา ร่างของมันหายวับไปอย่างน่าอัศจรรย์ เหมือนที่มันปรากฏตัว แม้ว่าผมจะยังเป็นเด็ก แต่ก็พอรู้ว่าหมาตัวนั้นมีอะไรบางอย่างที่แปลกและลึกลับกว่าหมาธรรมดาทั่วไป ด้วยเหตุผลบางอย่างที่บอกไม่ถูก ผมรู้ว่ามันไม่ใช่หมาจริงๆ แต่ก็ไม่ได้พูดอะไรกับแม่ถึงผู้มาเยือนของเรา แม่ก็ไม่ได้พูดอะไรกับผม และผมเชื่อว่าคงไม่ได้บอกพ่อเช่นกัน คืนที่สองมันมาอีก แม่เอามือลูบหัวมันโดยไม่พูดอะไรเหมือนคืนแรก พอถึงคืนที่สามแม่ถึงพูดกับมัน ถ้าเจ้าเป็นวิญญาณที่ตกระกำลำบาก แม่ว่าจงมาปรากฏตัวเป็นตัวจริงให้เห็น และถ้าฉันช่วยอะไรได้ก็จะช่วย ผมไม่อยู่ตอนที่วิญญาณมาปรากฏอีก ในเช้าวันรุ่งขึ้น ขณะที่แม่กำลังถูพื้นครัว ก็ได้ยินเสียงไอเบาๆ พอเงยหน้าขึ้นมา ท่านเห็นชายแปลกหน้าคนหนึ่งยืนอยู่ข้างเตาผิง ผมมาตามที่คุณมีเมตตาเชิญเมื่อคืนนี้ เขาว่า ผมกำลังเดือดร้อนมาก คุณสามารถช่วยผมให้หลุดพ้นไปจากความเศร้าและความทุกข์ทรมานนี้ได้ คุณจะช่วยผมไหม ฉันจะทำเท่าที่พอทำได้ แม่บอก เขาเป็นชายร่างสูง หน้าตาดี อายุเลยกลางคน แต่ไม่ถึงกับแม่ สวมเสื้อคลุมยาวจรดพื้น เป็นสุภาพบุรุษ ทั้งลักษณะท่าทาง การพูดจา และกิริยามารยาท แม่พูดอยู่เสมอ ถึงความปวดร้าวที่ปรากฏบนใบหน้าของเขา ด้วยเหตุผลอย่างใดอย่างหนึ่ง ท่านรู้ว่าดวงวิญญาณของเขาเดือดร้อน เพราะต้องชดใช้กรรม และท่านควรจะช่วยเขา ผมซ่อนของบางอย่างไว้ในสวน ผู้มาเยือนกล่าวต่อ อยากให้คุณไปเอามา และทำตามที่ผมบอกทุกประการ ถ้าเป็นไปได้ ฉันยินดีจะทำ เป็นไปได้แน่ และไม่ได้ทำผิดอะไรด้วย คุณรับปาก และให้สัญญาได้ไหมว่า จะทำตามที่ผมขอร้องทุกอย่าง ท่าทางเขาดูกระตือรือร้นและจริงใจ จนแม่ผมออกปากให้สัญญาอย่างหนักแน่น ไปที่ต้นไม้ใหญ่ในสวน เดินจากโคนต้นตรงไปทางประตูรั้วที่เปิดออกไปสู่ทุ่งหญ้าหนึ่งก้าว แล้วขุดตรงนั้นลึกลงไปประมาณ2 ฟุต คุณจะพบขวานเล่มหนึ่งกับถุงสีดำอีกใบ ปากถุงไม่ได้มัดไว้ อย่ามองเข้าไปข้างใน มัดปากถุงให้แน่น แล้วหิ้วไปที่ลำธารบนภูเขา ตรงที่เป็นวังน้ำ โยนถุงลงไปกลางวัง ส่วนขวานคุณจะเก็บไว้เป็นที่ระลึกก็ได้ และให้มันเป็นเครื่องหมาย แสดงความขอบคุณของดวงวิญญาณที่ได้รับความทุกข์ แค่นี้แหละ ถึงตอนนั้นผมกำลังวิ่งเข้าไปในครัว แต่เขาหายตัวไปเสียก่อน ผมจึงไม่เคยเห็นเขา อย่างไรก็ตาม แม่ชวนผมไปยังจุดที่เขาบอกไว้ทันที ด้วยความเป็นเด็ก ผมไม่ติดใจสงสัยว่าเราควรจะหาของนั่นหรือเปล่า เรากะระยะและทิศทางจากโคนต้นไม้ใหญ่ แล้วลงมือขุดลึกลงไปราว2 ฟุต เสียมกระทบกับของแข็งบางอย่างที่เป็นโลหะ ปรากฏว่าเป็นขวานโบราณ รูปร่างน่ากลัว และถูกสนิมกัดจนก่อนไปเยอะ ลึกลงไปหน่อย เราพบถุงสีดำที่ไม่ได้มัดปากไว้ เราไม่รู้ว่ามีอะไรอยู่ข้างใน เพราะกลัวความอยากรู้อยากเห็นของเด็กอย่างผม แม่จึงรีบมัดปากอย่างแน่นหนา ก่อนที่ผมจะมองลงไป แล้วหิ้วเดินออกไปทางประตูรั้ว เราไปที่วังน้ำกันเดี๋ยวนี้เลย แม่บอกผม เราไปถึงลำธารบนภูเขา แล้วเดินเลาะตลิ่ง จนกระทั่งมาถึงช่วงที่ลำธารขยายออก กว้างเป็นอ่างใหญ่ แม่โยนถุงสีดำลงไปตรงกลาง เรายืนมองดูมันจมหายลงไปใต้ผิวน้ำ มารู้ภายหลังว่าวังน้ำแห่งนั้นมันลึกมากจนหยั่งไม่ถึงก้น ไม่ต้องสงสัยเลยว่าทุกวันนี้มันก็ยังคงจมอยู่ที่นั่น เช้าวันรุ่งขึ้น ขณะที่แม่กำลังยุ่งอยู่กับงานบ้าน ชายแปลกหน้าก็ปรากฏตัวขึ้นอีกในชุดแต่งกายเหมือนเดิม แต่สีหน้าดูปลอดโปร่งขึ้น ขอบคุณครับคุณนาย เขาพูดกับแม่ พร้อมรอยยิ้มอย่างมีความสุข คุณช่วยผมได้มากทีเดียว ช่วยปลดปล่อยดวงวิญญาณที่ทนทุกข์ทรมานมานานจากพันธกรรม ผมจะจดจำบุญคุณนี้ตลอดไป และพร้อมจะตอบแทนคุณและครอบครัวเท่าที่อำนาจของผมจะเอื้ออำนวยให้ได้ ลาก่อน ขาดคำ ร่างของเขาก็หายวับไปกับตา และไม่เคยปรากฏให้เห็นอีกเลยนับแต่บัดนั้น แม่ผมมีความสุขมากที่มีโอกาสได้ช่วยดวงวิญญาณติดคุกตามที่ท่านเรียกเขา ผมเองก็ภูมิใจที่มีส่วนช่วยด้วย นับตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา เหตุการณ์ประหลาดหรือน่ากลัวไม่ปรากฏขึ้นในกระท่อมอีกเลย ตรงกันข้าม ครอบครัวผมกลับเจริญรุ่งเรืองขึ้นเป็นลำดับโดยไม่คาดฝัน ผมมีความเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่า วิญญาณที่มาเยือนได้ตอบแทนเราที่ปลดปล่อยเขาเป็นอิสระ โดยคอยช่วยเหลือเราทุกวิถีทางเท่าที่เขาจะทำได้ เพราะไม่ว่าเราจะทำสิ่งใดก็ดูราบรื่นปราศจากอุปสรรคขัดขวางไปเสียทั้งหมด เขาได้ทำตามสัญญาที่ให้ไว้กับเราเหมือนที่เราเคยรับปากเขา มันอยู่ในห้อง ถ้าฉันจะขอให้เธอช่วยอะไรสักอย่างจะได้ไหมแมรี่ ชาลอตแบงค์เอ่ยถาม เมื่อเจ้าภาพถึงกับออกปากกับแขกที่เพิ่งมาถึง โดยยังไม่ทันได้ถอดถุงมือด้วยซ้ำ โดยท่าทีประดักประเดิดย่อมไม่ใช่เรื่องดีแน่ ชาลอตเป็นเพื่อนเก่าของดิฉันมาตั้งแต่เด็ก เธอเพิ่งแต่งงานได้ไม่นาน และนี่ก็เป็นครั้งแรกที่ดิฉันมาเยี่ยมเยียนเธอที่บ้านหลังใหม่ ซึ่งผ่านกาลเวลามาร่วม200ปีแล้ว ดิฉันจึงดักคอขึ้นว่า เธอกำลังจะขอให้ฉันนอนในห้องที่มีผีสิงใช่ไหมล่ะ ไม่สำเร็จหรอกอย่าตราบใดที่ฉันรู้ว่ามันอยู่ในนั้น เธอจ้องมองหน้าฉันอยู่เป็นครู่ แล้วก็หัวเราะ อย่าปอดลอยไปหน่อยเลยนะ ชาลอตว่า ฉันไม่ได้ให้เธอเข้าไปนอนในห้องผีสิงหรอก แต่มีอยู่อย่างที่ฉันกำลังจะบอกเธอ ก็คือว่า ห้องคนใช้ของเราเต็มหมด เธอจะขัดข้องไหม ถ้าจะให้โจเซฟีนไปนอนในห้อง ซึ่งเราเรียกว่าห้องผีสิง มันอยู่ติดกับห้องของเธอ และมีประตูเปิดถึงกันได้ ดิฉันขัดข้องแน่ และมากเสียด้วย โจเซฟินเป็นสาวใช้ของดิฉัน เป็นคนฝรั่งเศส จากจังหวัดเบรตอง มาอยู่กับดิฉัน10กว่าปีแล้ว และเป็นคนโปรดของดิฉันเสียด้วย ฉันยอมให้โจเซฟินกลัวจนหัวโกรธไม่ได้หรอก แม้ว่าจะเพื่อเธอก็ตามชาลอต ดิฉันบอกไปตามตรง ผีของเธอตัวเนี้ยดุมากนะเชียวหรือ ฉันก็ไม่รู้ ห้องนี้ไม่ได้ใช้มาหลายปีแล้ว และก็ไม่เคยได้ยินว่ามีอะไรผิดปกติ แต่ทอมเคยเล่าว่า สมัยเขาเป็นเด็ก เคยมีแขกเข้าไปพักในห้องนั้น2ราย เขาไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น แต่แขกขนของกลับแต่เช้ามืด โดยไม่รอร่ำลา ลองไปดูกันหน่อยไหมล่ะ ห้องนั้นน่ารัก และตกแต่งไว้อย่างสดใส มีหน้าต่าง2บาน มองลงไปเห็นสวนข้างล่าง เท่าที่ดิฉันพยายามจับสังเกต ก็ไม่เห็นว่าจะมีบรรยากาศของสิ่งลี้ลับน่ากลัวเลยแม้แต่น้อย ถ้าจะถือว่าเป็นข้อเสีย ก็คือหน้าต่างบานหนึ่งตกอยู่ในเงามืดของต้นกฐินณรงค์ ซึ่งกิ่งใหญ่กิ่งหนึ่งทอดลงมาใกล้หน้าต่างเสียจนน่าจะเบียดบดกระจกแตก หากมีกระแสลมแรง ชาลอตถามดิฉันว่ามีความรู้สึกอะไรบ้างไหม และถอนใจด้วยความโล่งอก เมื่อดิฉันบอกเธอว่าไม่รู้สึกอะไรเลย ฉันไม่แปลกใจเลย หากห้องนี้ไม่มีอะไรผิดปกติ เธอว่าถ้าฉันไม่บอกโจเซฟินให้รู้ เธอก็ไม่กลัว ดิฉันใจอ่อนพลอยเห็นด้วยไปกับเธอที่จะไม่บอกโจเซฟินซึ่งเป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาดและรู้สึกเสียใจในภายหลังเธอเป็นสาวใช้ที่เยี่ยมมากถ้าแต่งเนื้อแต่งตัวเสียหน่อยทุกคนจะมองเธอเป็นสุภาพสตรีในสังคมชั้นสูงอย่างไรก็ตามเธอก็เป็นเด็กบ้านนอกจากเบอร์ตองซึ่งคนที่นั่นมีความเชื่อเรื่องผีผีสางๆอย่างเหนียวแน่นถ้าดิฉันจะบอกให้เธอรู้ตัวว่าห้องนั้นมีผีสิงเธอคงวาดจินตนาการมองเห็นทุกสิ่งทุกอย่างน่ากลัวไปหมด แต่ดิฉันก็ลืมนึกไปว่าคนเราเมื่อรู้ตัวว่ากำลังอยู่ใกล้ชิดสิ่งนี้ไม่จำเป็นจะเป็นสื่อชักนำให้เกิดภาพหลอนที่น่ากลัวเสมอไป อย่างไรก็ตามถ้าจะพูดไปอีกทีคนที่เชื่อเรื่องภูตผีมักจะมีวิธีป้องกันตัวเองให้พ้นจากสิ่งเหล่านั้น เหลือเพียงอยู่อย่างเดียวที่ควรคำนึงถึงนั่นคือเสียงซุบซิบของพวกคนรับใช้ในบ้านที่อาจได้ยินเข้าหูโจเซฟินแต่ชาลอตยืนยันกับดิฉันในเรื่องนี้มีเพียงคนใช้ผู้ชายกับแม่บ้านเท่านั้นที่รู้ว่ามีผีสิงอยู่ในห้องซึ่งไม่มีทางจะปิปากบอกใครเป็นอันขาดดิฉันขอสารภาพตามตรงว่าคืนนั้นนอนตาค้างอยู่จนกระทั่งดึกดื่นคอยฟังเสียงร้องเรียกจากโจเซฟินแต่ก็ไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยจนกระทั่งรุ่งเช้าเธอบอกดิฉันว่านอนหลับสบายมากรู้ดังนี้แล้วดิฉันก็โล่งอกเท่าๆกับชาลอตเราจึงคิดกันว่าหากห้องนั้นมีผีสิงอยู่จริงป่านี้มันคงไปผุดไปเกิดแล้วเมื่อกาลเวลาผ่านไปเหมือนเช่นรายอื่นๆคืนถัดมาดิฉันนอนหลับโดยปราศจากสิ่งกังวลใจจนกระทั่งประมาณ 2:30 ซึ่งมารู้ภายหลังดิฉันตื่นขึ้นมาเพราะรู้สึกคลับคล้ายคลับคาว่าได้ยินเสียงเรียกพยายามเงี่ยหูฟังก็ไม่ได้ยินเสียงอะไรจวบจนกระทั่งสัมปชัญญะตื่นตัวเต็มที่นั่นแหละถึงได้ยินเสียงตึงตังอยู่ในห้องโจเซฟินฟังดูคล้ายกับเธอนอนดิ้นตกเตียงทันใดนั้นเองก็ได้ยินเสียงเรียกดิฉันอย่างถนัดชัดเจนว่าคุณผู้หญิงแมรี่ทว่าเสียงนั้นตะกุกตะกักราวกับคนกำลังถูกบีบคอดิฉันผุดลงจากเตียงโดยไม่รอช้าเสียงตึงตังยังคงดังต่อไปจนกระทั่งดิฉันเปิดประตูพอเปิดสวิตช์ไฟก็เห็นโจเซฟินนอนหมดสติอยู่ที่พื้นมีเลือดท่วมไปหมดทั้งตัวชุดนอนที่เธอสวมขาดกระรุ่งกระริ่ง ดิฉันไม่ยอมเสียเวลาพินิจพิจารณามากไปกว่านั้นรีบปาดเข้าไปอุ้มเธอมาที่ห้องดิฉันก็พอดีชาลอตกับทอมซึ่งได้ยินเสียงตึงตังโคมคามเข้ามาดูว่าเกิดอะไรขึ้นพร้อมกับนายแพทย์สูงอายุคนหนึ่งที่เผอิญมาเป็นแขกของบ้านท่าทางของโจเซฟินย่ำแย่เอาการทีเดียวมีบาดแผลหลายแห่งแต่ทั้งหมด ไปรวมอยู่ที่บริเวณลำคอและไหล่แผลส่วนใหญ่ลักษณะคล้ายถูกจิกด้วยเล็บ จะมีที่ค่อนข้างสาหัสอยู่แห่งเดียวคือตรงคอหอยซึ่งถ้าดิฉันดูไม่ผิดมันเป็นแผลที่เกิดจากฟันหรือเขี้ยวขนาดใหญ่ของมนุษย์อย่างมิพึงต้องสงสัย นอกจากนั้นยังมีที่น่าสังเกตอีกอย่างคือโจเซฟินกำไม้กางเขนที่ห้อยติดคอกับสายลูกประคำสวดมนต์อยู่ในมือขวา ระหว่างที่ดิฉันกับหมอช่วยกันปฐมพยาบาลโจเซฟิน ทอมกับชาลอตเดินเข้าไปสำรวจในห้องที่เกิดเหตุไม่มีใครอยู่ในห้องนั้นเลยยิ่งไปกว่านั้นไม่มีใครสามารถเข้าไปในห้องใต้นอกจากจะเข้าทางประตูห้องดิฉันเพราะโจเซฟินล็อกประตูลงกลอนห้องของเธอไว้อย่างหนาแน่นอีกทั้งหน้าต่างทั้งสองบานก็ปิดลงกลอนเช่นกัน อย่างไรก็ตามภายในห้องเต็มไปด้วยร่องรอยของการต่อสู้อย่างดุเดือดผ้าปูที่นอนซึ่งเปื้อะเลือดแดงฉานกระจุยอยู่บนพื้นโต๊ะเล็กและเก้าอี้ข้างเตียงล้มตะแคงตามรูปการดูเหมือนว่าการต่อสู้จะเริ่มขึ้นบนเตียงก่อนจะกลิ้งตกลงมาบนพื้นและผู้ที่ทำร้ายเธอเพ่นหนีไปตอนดิฉันเปิดประตูแต่มีปัญหาว่ามันเพ่นออกไปทางไหนถึงแม้ว่าบาดแผลจะดูน่าเกลียดน่ากลัวแต่นับว่ายังดีที่เข้าไม่ลึก เพียงชั่วไม่นานหมอก็ทำแผลเสร็จสิ่งแรกที่โจเซฟินเอ่ยกับดิฉันเมื่อฟื้นคืนสติขึ้นมาอีกครั้งเธอว่าโชคไม่ดีที่ไม่ทันได้เตรียมตัวรับการจู่โจม ถ้าดิฉันรู้สักหน่อยนะคะคุณผู้หญิงแมรี่เธอบอกดิฉันคงเอาน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์มาพรมไว้ก่อนมันก็จะไม่กล้าเข้ามาใกล้ดิฉันวางไว้บนโต๊ะหัวเตียงดิฉันไม่เกรงกลัวผีใดๆทั้งสิ้นถ้าหากได้เตรียมตัวไว้ก่อนคนแถวบ้านดิฉันคุ้นกับเรื่องพรรค์นี้ดิฉันชะล่าใจไปหน่อยมันคืออะไรกันแน่ล่ะคุณผู้หญิงแมรี่ ดิฉันส่ายหน้า ดิฉันหลับเพลินไปหน่อยมารู้สึกตัว ก็ตอนที่ถูกเล็บจิกและกัดที่คอคล้ายๆจะเป็นคนแต่เรี่ยวแรงของมันมากมายมหาศาลเกินกว่าคนธรรมดาทั่วไป ดิฉันไม่ใช่คนอ่อนแอตอนที่มันลากดิฉันลงจากเตียงมือก็คว้าไม้กางเขนได้พอดีมันคำรามใส่ดิฉันเป็นเสียงผู้หญิงหลังจากนั้นดิฉันก็ไม่รู้สึกตัวอีกเลย นายแพทย์สูงอายุผู้นั้นนั่งฟังอยู่ด้วยตลอดเวลาเมื่อเราแยกตัวออกมาจากคนเจ็บดิฉันถามเขาว่าคิดยังไงกับเรื่องของโจเซฟินในฐานะที่เขาเป็นหมอดิฉันจะไม่ประหลาดใจจนนิดเดียว หากเขาจะบอกว่ามันเป็นเรื่องเหลวไหลของคนสติฟั่นเฟือนและดิฉันก็อยากรู้เหมือนกัน แต่แล้วดิฉันกลับงงเมื่อเขาไม่ได้คิดอะไรทำนองนั้นเลย คุณชอบเด็กคนนั้นมากไหมคุณคอนลี่ค่ะคนโปรดของฉันเชียวละดิฉันบอก ถ้างั้นผมเห็นทีคุณจะต้องแยกกับเธอเสียแล้วไม่ว่ากรณีใดๆทั้งสิ้นระหว่างที่คุณยังอยู่ในประเทศอังกฤษนี้ทันทีที่เธอค่อยยังชั่วพอจะเดินทางได้เธอจะต้องกลับฝรั่งเศสข้ามน้ำไป ข้ามน้ำ ดิฉันสงสัยวลีสุดท้ายของนายแพทย์ ต้องอย่างนั้น ผมรู้อยู่ก่อนแล้วว่าต้องเกิดเรื่องไม่ดีขึ้นแน่ เมื่อได้ยินว่ามีคนเข้าไปนอนในห้องนั้น ผมรู้ว่ามันมีอะไร แม้ว่าทอมกับภรรยาของเขาไม่รู้ แต่คุณพ่อของทอมเคยเล่าให้ผมฟังว่า มันเป็นอะไรบางอย่างที่มีลักษณะของผีดิบดูดเลือด ถ้ามันได้ลิ้มรสเลือดของใครเข้าครั้งแล้วครั้งหนึ่ง มันจะติดตามคนผู้นั้นไปทุกหนทุกแห่ง แม้ว่าที่สิงสถิตของมันจะอยู่ในห้องนั้นก็ตามที แต่ก็อย่างว่าเหมือนกับผีส่วนมาก มันข้ามน้ำที่กำลังไหลไม่ได้ ผมไม่รู้เหมือนกันว่าเพราะเหตุใด แต่มันเป็นแบบนั้น เด็กของคุณจะอยู่อย่างปลอดภัย เพียงชั่วเวลาหนึ่งเท่านั้น ไม่ช้าก็เร็ว มันจะหวนกลับมาอีก และช่องแคบระหว่างอังกฤษกับฝรั่งเศส จะเป็นเครื่องกีดขวางการติดตามของมัน ไม่ว่าเรื่องที่นายแพทย์ผู้เฒ่าบอกกับดิฉัน จะมีส่วนเท็จจริงเพียงใดหรือไม่ก็ตาม ดิฉันพร้อมจะส่งโจเซฟินกลับบ้านเกิดของเธอที่ฝรั่งเศส และจะไม่ขอให้เธอกลับมาที่อังกฤษอีกเป็นเด็ดขาด โดยความรู้สึกส่วนตัวของดิฉันแล้ว ดิฉันติดใจสงสัยกฐินณรงค์ต้นนั้นมากกว่าอะไรก็ตามที่เชื่อกันว่าสิงอยู่ในห้อง ทอมก็คิดตรงกับฉัน เขาจ้างคนมาโค่นทิ้ง หลังจากนั้นดิฉันก็ไม่ได้ข่าวว่ามีอะไรเกิดขึ้นในห้องนั้นอีกเลย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับช่องซีตองด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ